ส่วนที่เป็นทฤษฎีสมคบคิดที่มาของกระสุนและบาดแผลของโดนัลด์ทรัมป์กันบ้างนะครับ คือต้องบอกว่าภาพที่เป็น iconic เลยของการลอบสังหารครั้งนี้คือภาพนี้นะครับอ่าเป็นผลงานการถ่ายภาพของช่างภาพสำนักข่าว เอ พี ครับชื่อว่า เอ วัน Bushy นะครับ เป็นภาพที่โดนัลด์ทรัมป์พลิกวิกฤตเป็นโอกาสนะ ชูกำปั้นขึ้นมานะครับโดยห้อมล้อมไปด้วยกลุ่ม Secret Service มี background เป็นธงชาติสหรัฐเป็นภาพที่สื่อให้เห็นถึงพลังนะคนที่ก้าวผ่านจากเหตุการณ์เรียกว่าเป็นตายเท่ากันนะครับเกือบจะตายอยู่แล้วแต่ก็สามารถเอาชนะก้าวผ่านอุปสรรคมาได้นะครับเป็นการเสริมภาพลักษณ์ความเป็นผู้นำของเขานะ
อืม
ซึ่งคนก็ไปวิเคราะห์กันว่าองค์ประกอบของภาพเนี่ยมันคล้ายกับภาพที่เป็น iconic ในการเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์หลายๆครั้งนะครับอย่างภาพบนนี่ก็เป็นภาพการปฏิวัติฝรั่งเศสของเดลาครัวนั่นเองภาพตรงกลางนี้ก็เป็นภาพตอนสงครามประกาศเอกราชของสหรัฐนะครับ
อืม
ภาพล่างก็คือภาพสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนั่นเอง ทั้งสามภาพนี้ก็คือเป็นภาพของคนที่ชูมือนะครับโดยมีธงชาติอยู่ด้านหลังแล้วก็มีกลุ่มคนที่อยู่ในองค์ประกอบของภาพคล้ายๆกันเลยนะครับนี่นะ
ครับ
เนี่ยบอกเป็นภาพที่เป็น iconic มากของเหตุการณ์ครั้งนี้แต่อย่างไรก็ดีภาพนี้ก็เป็นที่มานะคนเอาไปใช้ในการ เผยแพร่ทฤษฎีสมคบคิดเขาบอกว่ากระสุนในวันนั้นไม่ได้มีนัดเดียวนะ ที่โดนทรัมป์ มีสองนัดด้วยกันนอกจากนัดที่โดนเฉี่ยวหูไปแต่มีนัดที่สองเนี่ยที่ยิงตรงเข้าไปที่หน้าอก ขวาของโดนัลด์ทรัมป์เลยนะแต่ท
อืม
รัมป์รอดมาได้เพราะวันนั้นใส่ชุดเกราะกันกระสุนหลักฐานเขาก็คือภาพนี้นะฮะเมื่อกี้ ถ้าซูมเข้าไปจะเห็นว่ามีรูอยู่นะครับ เนี่ยมองอย่างเงี้ยว่ามองมองว่าเป็นรูนะเขาบอกวันนั้นทรัมป์รอดมาได้
อืม
นอกจากดวงดีที่หันหัวทันแล้วเนี่ยเพราะใส่เสื้อเกราะกันกระสุนไว้ด้วยหรือจริงๆแล้วเขารู้หรือเปล่าว่าจะมีการยิงเนี่ยอ่านี่ก็ตีความกันไปนะแต่สุดท้ายแล้วตกลงนี้เป็นรูกระสุนจริงหรือเปล่านะครับก็ต้องไปดูภาพจริงๆนะครับ
อืม
อันเนี้ยมองเมื่อกี้ดูคล้ายว่าเป็นรูกระสุนแต่ถ้ามองจริงๆแล้ว สิ่งที่ดูเหมือนรูอันเนี้ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นบนเสื้อของโดนัลด์ทรัมป์นะครับ
ครับ
มันเป็นรอยพับแขนของ สุภาพสตรีด้านล่างที่เป็นสมาชิกของ Secret Service นะ เป็นรอยพับของแขนเสื้อของเขานะครับที่ดูเหมือนรูนะอันนี้ ผมก็ดูนานเหมือนกันนะว่าตกลงมันยังไง คือสองคนนี้ใส่เสื้อสี
เพราะสีมันสีเดียวกันหมดอา
เกือบจะเหมือนกันเลยนะครับแต่ของทรัมป์เนี่ยจะอ่อนกว่านิดนึงนะครับ
อา
จริงๆแล้วมันคือรอยพับตรงแขน นะของเสื้อของ Secret Service คนนี้ไม่ใช่รูแต่อย่างใด ดังนั้นไอเนี้ยที่เห็นไม่ใช่รูดังนั้นจะอ้างทฤษฎีว่ามีกระสุนนัดที่สองไม่จริงครับอันนี้ไม่ใช่รูนะเป็นรอยพับของเสื้อของ Secret Service ที่เข้ามาช่วยทรัมป์นั่นเอง ซึ่ง ทางสำนักข่าว Fact Checker เนี่ยเขาก็ไปถามนะทั้งทีมงานของทรัมป์นะทั้ง FBI ว่าตกลงวันนั้นโดนัลด์ทรัมป์ใส่เสื้อกันกระสุนไหมก็ไม่มีการยืนยันนะอ่าดังนั้นเรื่องของเสื้อกันกระสุนก็ไม่มีหลักฐานนั่นเองว่าตกลงทรัมป์ใส่หรือเปล่านะครับ